สวัสดีครับก็สำหรับวันนี้ วันที่ 21 กันยายน 2567 ก็เดินทางมาที่น้ำตก สลัดได นะครับ จังหวัดนครนายก เส้นทางระยะทางไปกลับระหว่างน้ำตกสลัดไดนะครับอยู่ที่ประมาณ 5 กิโล เริ่มต้นมาก็ ไม่มีคำว่าลาบนะครับ เริ่มต้นมาก็ชันเลย ข้างล่างคือทาง ที่เดินขึ้นมานะครับ ก็ชันมาเรื่อยๆนะ แล้วก็วันนี้ก็มากับน้อง คู่ใจนะครับน้องออย นักเดินป่าเดินน้ำตกเดินทางธรรมชาติตัวยง ยังไงก็ต้องสู้นะครับ นักเดินป่าของเรานะครับตอนนี้ ดูสภาพ
เหนื่อย
เหนื่อยเดี๋ยวพักก่อน
เฮ้ย
ไปหาที่นั่ง
เฮ้ยขบวนทางเรียบมั้งน่ะ
เฮ้ยได้แล้ว
ใต้ต้นไม้อะพี่
ข้างบนมีความหวังแล้วครับข้างบนทางเรื่องเรียบแล้ว ทางข้างหน้า ก็จะเรียบแล้วก็ทางดีทางสบาย2.5 กิโลก็ไม่ได้ไกลมากนะเดินก็ประมาณ ชั่วโมงหน่อยๆ แต่ข้างหน้าเมื่อกี้พี่เขาบอกว่ามีร้านขายน้ำขายอยู่นะ เส้นนี้ก็มี คนมาวิ่งเทรลด้วยนะครับ ใกล้ถึงแล้วน้อง ตอนนี้ก็ หยุดพัก น่าจะครั้งที่3
กิโล
ได้1 กิโล
0.8
2.8 เหลืออีกหน่อยนึง แต่ยังไม่ถึงครึ่ง บรรยากาศค่อนข้างจะดีนะครับแถวๆนี้ แต่ว่าตอนนี้มีเสียงตัดหญ้าอยู่ โอเคเดี๋ยวลุยกันต่อ ตอนนี้นะครับเดินมาสักประมาณ900 เมตรด้านบนก็จะมี ลานแคมปิ้งนะครับ ส่วนน้องออยตอนนี้ก็ restart มาเป็นครั้งที่4 3 3ยังสู้นะครับ ดูสภาพนะครับนักเดินป่า ตัวยงเนี่ย น้องออยก็มีปรัชญาอยู่นะครับ จะเร็วจะช้าก็ถึงเหมือนกัน ด้านหน้านะครับก็จะเป็น นี่ จุดขายน้ำ ลานแล ลานแลวัน คนที่ไหนครับเนี่ย คนใต้อะ ลานแลวันผมอยู่สุราษฎร์
นั่นแหละบอกนั่นแหละก็อยู่ที่เดียวกันตลาด
อยู่ไหนครับเนี่ย
ฮะ ลูกชายกลับไป บ้านครับแบบลูกแฟนครับ แฟนก็ไม่สบาย
อ๋อ ครับ
เดี๋ยวมา
ขึ้นไปดูได้ไหมครับ
ได้ขึ้นไปถ่ายรูปเลยครับรอบเลยเดินได้รอบเลยครับ
ครับผมขอบคุณครับ
มาเจอคอเดียวกันเลยแหละ
<laughs> ตรงนี้นะครับชื่อลานแลหวัน ภาษาใต้เลยว่าลานแลวัน
นั่นแหละ
ลานแลวันก็คือลานดูท้องฟ้านะครับ
ลานฟ้า
<laughs> ลานแลวัน โอ้โหใช้ได้ เดี๋ยวเราจะพักกันตรงนี้กันก่อนนะครับ พักก่อนไหม เดี๋ยวเราจะพักตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ บินโดรนดูหน่อย ก็สำหรับนะครับบรรยากาศตอนนี้ ฝนก็มาประทานพรให้แล้ว ส่วนน้องออยยังสู้นะครับฝนมาประทานพรให้เราเรียบร้อยแล้ว ข้างหลังเราก็ยังมีนะครับทีมงานน้องๆที่เดินไปเป้าหมายเดียวกัน ก็โดยครั้งก่อนนะครับมี ประสบการณ์เรื่องฝนมาแล้วครั้งนี้ก็เลยไม่พลาดนะต้อง safety ตัวเองหน่อย ข้างหน้านะครับตอนนี้ก็ฝนตก เป็นเส้นทางวิ่ง trail ด้วยนะครับ
แต่ก็มาเจอทางตันอีกแล้ว
เฮ้ยฝนมาประทานพรให้แล้ว
เรื่องราวดีๆจบลงแล้วใช่ไหม
<laughs> เราก็จะมีเรื่องเล่าใช่ไหม เมื่อไรที่ลมยังพัดเธอมา เธอรู้ว่าเวลา สภาพทางตอนนี้นะก็ เริ่มจะขรุขระ เป็นหินเป็นดิน แล้วก็เริ่มชันเรื่อยๆโอเคลุยกันต่อ หน้าเรานะครับเป็นทางแยก ซ้ายไปไหนไม่รู้ ตรงไปไหนไม่รู้ ขวาไปไหนก็ไม่รู้ แต่ป้ายบอกว่าให้ เลี้ยวขวา นี่ไงมีคนเดินมา โอเค ไปกันต่อ เอาขอเสียงหน่อยครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูช่อง STAMTHAI ของพี่นะครับ <laughs> น้องๆอุตส่าห์แบกข้าวห่อของขึ้นไปกินบนน้ำตก
เพื่อนหลอกมาครับ
<laughs> ถือว่าสุดยอดมาก
โชว์เหนือไปอีกขั้นนะ
โชว์เหนือไปอีก <laughs> ดูดิหิวลังน้ำแข็งมาด้วย
ไม่คิดว่าจะไกลขนาดนี้นะ
สงสัยจะนอนกันสัก 2-3 วัน โน่น มีส้มตำด้วย
กันแดดของสู้ๆนะคะ
ส่วนน้องออย ยังอยู่สบาย ฮะ
น้องมันจะลงยังไงนะที่ยูกระติกอ่ะ
โอ้ มาด้วยกัน ต้องลุยกันอยู่แล้ว ตอนนี้นะครับเป็นทางลงแบบชันๆนะ อ๋อเฮียไหลนะ
นั่นแหละสิ
ถ้าไหลนี่
ไหลนี่
คุณนี่
หนักด้วยแหละ
สไตล์เลยนะ
ปลารวยเยอะด้วยแหละ ไอ้ชั่วโมงไฟลงอ่ะ เดินลงไม่ใช่ปัญหาเดินขึ้นนี่ดิ
ตามความฝันเลยนะครับคราวนี้ เปียกๆซะด้วย ถือให้หน่อยวะ ลงครับ ก็เป็นเส้นทางเดินลงอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ โอเคอยู่นะครับทางเดินสบาย ส่วนเป้าหมายเป็นยังไงเนี่ยยังไม่ แน่ใจ แต่สิ่งสำคัญที่สุดในการเดินทางนะครับก็ไม่ได้อยู่ที่เป้าหมายสักเท่าไหร่นะ ก็จะอยู่ที่เรื่องราวของการเดินทางนะครับ โดยทริปนี้นะครับก็จะมีน้องออย เป็นผู้ร่วมเรื่องราวในการเดินทางครั้งนี้นะครับ เห็นอย่างนี้นะครับใจสู้นะครับผม นี่ ขึ้นเหนือล่องใต้ไปหมดนะครับ เริ่มได้ยินเสียงน้ำแล้วนะ ไม่ไกลไม่ไกล สวัสดีครับ ยังไหวอยู่นะครับ
ได้อยู่ครับ
โอเคปะ
ได้ลงแล้วโอเคครับแต่ขึ้นไม่รู้
บอก คนอื่นที่ยังไม่ได้มานะครับเป็นไงบ้าง
ก็มีเซเว่นสองที่สบายครับ
ข้างบนก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องอาหารการกิน มีเซเว่น อยู่นะครับ
มาเซเว่นขายสตอด้วย
ออยมึงดูทางเลย <laughs> ตอนนี้นะครับได้ยิน เสียงน้ำตกอยู่ใกล้ๆแล้ว อุตส่าห์มากินฝนก็ตก ทางก็ชัน <laughs> ถือ อาหารที่อร่อยนะครับมื้อนี้ของน้องๆเขานะครับ ยอมใจมากเลย
อร่อยเป็นพิเศษครับ
<laughs> มันจะอร่อยก็เพราะอย่างนี้นี่แหละ
ครับผม
ที่ได้ยินเสียงน้ำนี่คือ ยังไม่ถึงนะครับ
แค่เดินผ่านน้ำตก
<laughs> ที่ได้ยินนี่คือยังไม่ถึง อีกนิดเดียว
สู้ครับพี่
<laughs> ครับผม ก็ เดินผ่าน ตอนนี้นะครับขึ้น ลิฟต์ทาง บรรยากาศดีอยู่นะ ด้านหน้าผมนะครับก็จะเป็น ทานน้ำตกลงมา เล็กๆเนาะ เดี๋ยว
ถูกปะเนี่ยกู
แค่นี้เหรอ
ไปขึ้นไปดิ
แค่นี้นะ
ขึ้นไปอีกเหรอ ที่เพชรบอกไงว่าข้างบนมันสูงกว่า เดี๋ยวพักก่อนก็ได้พักก่อนก็ได้ พักก่อนใจเย็น ขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม
และตอนนี้นะครับอยู่กับSTAMTHAI และตอนนี้นะครับผมกับน้องออยก็อยู่กลางป่านะครับ ทางไปน้ำตก สลัดได ด้านของผมด้านหลังก็จะเป็นน้ำตกเล็กๆนะครับบรรยากาศดีตอนนี้ฝนก็พรำๆลงมาด้วยณเวลาตอนนี้กี่โมงวะ
14
14 นาฬิกายังไหวอยู่นะครับ
13 นาที
เป็นไงบ้างครับน้องออยยังไหวไหม
ว่าได้เดี๋ยวได้อยู่นะ
น้องๆก็ยังมีความสุขดีนะครับ น้องๆนี่คือ ตอนนี้นะครับน้องๆก็ มาพักอยู่ริมน้ำนะครับ นี่น้องมาจากที่ไหนกันครับเนี่ย ฮะ
คลองหกครับ
ของหกอ๋อยังเป็นนักศึกษาอยู่เหรอ
ครับผม
โอ้แน่นอนว่ะ ดีดีดีครับน้องๆจากของหกนะครับ เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ มี ข้างหน้าเรานะครับ มี เจ้าของห้องเจ้าของช่องลีไหมผิงด้วยนะครับ นี่นะครับบังเอิญมาเจอนะครับ คนดังใน TikTok ขอ นี่นะครับ น้องลีไหมผิงนะครับ
เหมยผิงค่ะ
ลีเหมยผิงนะครับ จาก TikTok ลุยกันต่อ ผมคิดว่าใช่ ต้องใช่แน่ๆและแล้วสิ่งที่เราเห็น นั่นน่ะ ก็คือ น้ำตกจริงๆด้วย และนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ของน้ำตกสลัดได นะครับผมกับน้องออยนะครับ ก็เดินทางมาถึง น้ำตกสลัดไดนะครับ ก็เป็นน้ำตกที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะถือว่าเป็นขนาดเล็กแล้วกันนะครับ ระยะทาง 2.5 กิโลนะครับ ระยะทางก็ ค่อนข้างจะชันอย่างต่อเนื่องนะฮะชันอย่างต่อเนื่อง แล้วก็พอใกล้จะถึงก็จะเป็นทางลง ค่อนข้างจะชัน แล้วก็ลงไม่ค่อยทางไม่ค่อยดีนะครับ ตอนขึ้นนี่แหละงานเข้าแน่ๆส่วนน้องออยของเราก็ยังไหวอยู่สบายสบาย
ก็ ใช้เวลาเดิน1 ชั่วโมง 3 นาทีครับ ระยะทาง 2.3 กิโล
1 ชั่วโมงเองเหรอ
1 ชั่วโมง
โอ้โหสบาย
3 นาที
นี่ขนาดหยุดพักนะเนี่ยนะ
ไม่แต่ว่าหยุดพักมันจะหยุดพักมันจะหยุดเดิน
อ๋อเหรอ อ๋อมันไม่นับ
อันนี้คือเวลาเดินเพียวๆเวลาที่ออกกำลังกายเพียว
1 ชั่วโมงกว่า โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปที่ข้างในน้ำตกกันดูนะครับ มาน้ำตกก็ต้องเปียกกันหน่อยนะ ไม่งั้นจะมาไม่ถึงน้ำตกนะครับ ไปเลย น้ำแม่งโคตรแรงเลยว่ะ ไปเดี๋ยวพี่ ตอนนี้นะครับน้องๆเขาก็ ถ่ายรูปกันเนาะ ความสุขนะครับระหว่างเพื่อนสมัยเรียนด้วยกันนะครับเก็บความสุขนี้ไว้กันนานๆนะครับ น้องๆด้านหลังนะครับบอกว่าด้านบนจะมีทางเดินขึ้นอีกเดี๋ยวเราจะลองดูนะตอนนี้ให้น้องๆเขาเฝ้ากระเป๋า แล้วเดี๋ยวสลับกับน้องๆนะครับเดี๋ยวเขากินเสร็จเดี๋ยวเราจะลงมาเฝ้ากระเป๋าให้เขานะครับตอนนี้ กับน้องออยจะลุยขึ้นไปด้านบนกันต่ออีกหน่อยนึง อ่ะไปกันต่อ ก็ปรับระดับใหม่นะครับเมื่อกี้ก็ลื่นล้มนิดหน่อย ก็ทางค่อนข้างจะชัน แล้วก็ลื่นนะครับลื่นเนื่องจากว่าฝนก็ตกลงมาด้วย ขาลงน่าจะอันตรายอยู่ ระวังลื่นนะล่วงยาวเลยนะ เฮ้ยมีคนอยู่อ่ะ มีคนอยู่
มีคนอยู่
ข้างหน้าเรามีชิงช้าด้วยนะครับ เป็นชิงช้าสวรรค์นะครับ ตรงนี้แม่งสวยว่ะ ตรงนี้สวย มีอาหารการกินเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เพียบเลย
สวัสดีครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
แซ่บหลายครับ
ฝากติดตามกับเบี้ยวด้วยนะครับ
สแกมได้
นี่ครับน้องๆน้องๆครับน้องๆครับ
STAMTHAI นะครับ STAMTHAI ครับฝากติดตามด้วยครับ หายเหนื่อยเลยครับขึ้นมา
<laughs> ตอนนี้นะครับก็ เวลาประมาณ 4 โมงเย็น ฝนก็หยุดตกแล้ว เดินทางกลับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไป นอนแคมป์กันต่อ กางเต็นท์นอน จะไปที่ไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันตามสูตรเดิม
ส่วนใครวะเนี่ยรถเป็นร้อยเลย
สำหรับการเดินทาง วันนี้ก็ จบ เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเจอช็อตเด็ดๆไหนก็จะเก็บเป็นภาพประทับใจแล้วกัน สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
เอาใหม่ดิสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับผม เส้นทางกลับนะครับ ชันต่อเนื่องชันเรื่อยๆ ชันกันไปอีกแล้วก็ชันกันไปอีก นู่น ไปเรื่อยๆ ครับ ทางข้างหน้าเรา
อันนี้วันแรกไม่ใช่เหรอมันชันไม่ใช่เหรอ
นี่แหละ สุดเลย นี่คือทางด้านหน้าเรานะครับ มองขึ้นไปด้านบน